นี่ สวัสดีตอนเช้าๆกับบรรยากาศที่หนาวเย็น มากเลยทีเดียวค่ะ วันนี้มากับอากาศที่หนาวเย็นใบไม้กอหญ้านี่เป็นน้ำแข็งเป๊ะเดะเลยค่ะ อืม ดู ใบไม้กิ่งหญ้ากลายเป็นน้ำแข็ง นะ อากาศ วันนี้หนาวเย็นคักอีหลีค่ะ เดินบน เดินบนกอหญ้านี่นะคะ เนี่ย กรอบมาก กรอบน้ำแข็ง สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะยังไง อ๋อ แบบนั้นตีเอ้ย Really? Really? อ๋อ ฮะ เอ้ย my beautiful girl here look at that my beautiful girl here ไปเรียนว่ายน้ำมาผมยังเปียกมอดยอดอยู่เลยค่ะ ผมยังเปียกมอดยอดอยู่ ผมเปียก ผมเปียก โอ้ย ดีใจพี่สาวกลับมาดู พี่สาวกลับมาดีใจนั่งกอด โอ้ยเนาะ คักหลาย คักหลาย คักอีหลี คักอีหลอ คักอีหลี คักอีหลอ สองพี่น้องดีใจมาค้างคัก ดีใจมากย่างคักพี่สาวกลับมานะคะ จะประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะหาอาหารเที่ยงให้นารินก่อนเนาะค่ะเนาะ จะประมาณนี้แหละค่ะ นารินบอกว่าอยากกินต้มมาม่า
E.
นี่มาม่า นารินอยากกินมาม่ายี่ห้อนี้นะคะวันนี้ มาม่า เดี๋ยวไปต้มมาม่าให้น้องนารินก่อนเนาะค่ะเนาะ อาหารเที่ยง อาหารเที่ยงง่ายๆสไตล์นาริน
Play, you're a player.
Okay. Looks like I want cookie. You can just have the toy. You do the same.
นี่ค่ะมาม่าแม่บ้านได้เอาเครื่องปรุงลงไปเรียบร้อยนะคะ ง่ายๆค่ะ
Uh, I have to
Okay.
สองสามอาทิตย์กินครั้ง น้ำร้อนค่ะ
Um, you can do all of this, like, cause I and I can do the stem.
แม่บ้านก็เอาน้ำร้อนลงเลยค่ะ น้ำร้อนได้แล้วนะคะ เอาลงตรงที่เป็นขีดเส้นไว้นั่นแหละค่ะเรียบร้อยค่ะ
Longer.
แค่นี้ค่ะ ก็ปิดไว้ให้เส้นกุกเนาะค่ะเนาะ ประมาณเนี้ยค่ะ เมื่อเช้านี้อากาศหนาวเย็น บ่ายๆมาลมวอยๆเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านกับพ่อบ้านออกมาทำสวนนะคะแม่ พ่อบ้านขึ้นไปตัดไม้อยู่หลังนะคะข้างบนเขาหน่อยนะคะ แม่บ้านก็จะมาตัดดอกหญ้าเนี่ยค่ะ ตัดดอกหญ้าเห็นไหมเพิ่นเริ่มเหี่ยวแห้งแล้วค่ะ เตรียมพร้อมเพราะสปริงปีหน้าแล้วค่ะ มามาจ้ะตัดหลังบ้านก่อนนี้ก่อนแล้วก็จะขึ้นไปบนเขาตัด อีกกอนะคะแล้วก็ อยู่หน้าบ้านโน้นอีก กอนะคะเนาะ ริมรั้วก็จะมีกอหญ้าประมาณนี้เดี๋ยวแม่บ้านจะตัดค่ะมาช่วยแม่บ้านตัดทำความสะอาดกับพ่อบ้านเนาะค่ะวันนี้เนาะเมื่อเช้าเนี่ยตรงสนามหญ้าเนี่ยเป็นน้ำแข็งหมดนะคะ พอตอนนี้ก็ลมมาวอยๆค่ะแม่บ้านก็เลยออกมาพ่อบ้านก็เลยออกมาทำความสะอาดสวนกัน ดู ดูท้องฟ้าสีสวยเลยทีเดียว ดอกหญ้าก็งามงามแต่ใดถึงเวลาตัดแล้วเนาะค่ะเนาะดอกเพิ่นก็สวยสวยนะคะก็ได้เวลาตัดออกแล้วเนาะค่ะเนาะ สวยค่ะ เสียงเครื่องพ่อบ้านตัดไม้อยู่ข้างบน เดี๋ยวแม่บ้านตัดให้เรียบร้อยเดี๋ยวพาขึ้นไปแอบส่องว่าพ่อบ้านตัด อ่ากิ่งไม้ได้ไปถึงไหนเนาะค่ะเนาะ นอนอยู่ข้างบนนู่นล่ะค่ะ ลมวอยๆว่าค่ะ แต่ละปีก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ สวน ในต่างแดนก็จะประมาณนี้ค่ะหน้าหนาวมาก็ ตัดแต่งสปริงมาก็เก็บกวาดเนาะค่ะเนาะ จุดล่างนี่ตัดเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมพอเราตัดก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เก็บไปทิ้งเรียบร้อยค่ะ ที่เราตัดออกนะคะเนาะเนี่ยสองจุดนะคะ ตัดออกเรียบร้อยนะคะ ก็จะเหลือแต่ก่อประมาณนี้นะคะปีหน้าเพิ่นก็แทงยอดขึ้นมาใหม่เนาะค่ะเนาะแม่บ้านก็เก็บไปทิ้งตรงโน้นนะคะ จุดที่แม่บ้านเอาเศษไม้ไปทิ้งนะคะ ปะขึ้นไปจอบเบิ้งพ่อบ้านกันเลยค่ะ ขึ้นไปนี่แหละค่ะลัดเขาขึ้นไปนี่แหละค่ะ พ่อบ้านตัดไม้อยู่ค่ะ เสียงเครื่องตัดไม้เนาะ บรรยากาศและวิว ดู หนาว บรรยากาศณเวลานี้ ลมวอยๆเย็นจอยๆเลยนะคะ ลมวอยๆเย็นจอยๆค่ะ ขึ้นมาหลังบ้านทำความสะอาด ช่วยพ่อบ้านค่ะ บรรยากาศเวลานี้ พ่อบ้านอยู่ในนั่นค่ะ ริมรั้วของแม่บ้านเนี่ยค่ะมาถึงโน่นนะคะ เลยรถแตกๆไปนะคะริมรั้วนะคะนะ แม่บ้านขึ้นมาอาทิตย์ก่อนนะคะแม่บ้านขึ้นมาตัดแต่งแถบนี้ค่ะ วันนี้แม่บ้านก็ขึ้นมาตรงนี้ค่ะพ่อบ้านคักหลาย เดี๋ยวแม่บ้านขอตัวทำความสะอาดสวนก่อนนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ โอ้ยเพื่อนๆค่ะลมเริ่มมาแรงมากค่ะลมแรงค่ะเดี๋ยวแม่บ้านกับพ่อบ้านก็จะหยุดทำสวนไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะ กับ ชีวิตริมรั้วของแม่บ้านและน้องณลินและพ่อบ้านเนาะค่ะเนาะลมแรงค่ะเพราะว่าอยู่ใต้ต้นไม้ด้วยค่ะเราตัดกิ่งไม้ที่มันหักโค่นลงมาของปีที่แล้วแล้วก็ตัดกอหญ้าต้นหญ้าเนาะค่ะดูค่ะเนี่ย ไม่ไหวแล้วค่ะไปก่อนเจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะฝากคลิปต่อไปด้วยค่ะ บ๊ายบายดูดู ไม่ได้พูดเล่นนะคะอันตรายค่ะแบบนี้ ถ้ามีลมแบบนี้เราต้องเลิกทำสวนใต้ต้นไม้ทันทีค่ะเพราะว่ากลัว มาแล้วมาแล้ว โอ้ยวันนี้ลมแรงวันนี้ลมแรงมาก